นายกำพลปัญญาโกเมศแกนนำผู้ก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยได้นำเสนอแนวคิดในการแก้ปัญหาหนี้สินสำหรับชาวนาโดยการนำนวัตกรรมทางการเงินมาใช้ให้เกิดประโยชน์จากปัญหาเดิมๆที่ชาวนาทั่วประเทศประสบมาแต่ไหนแต่ไรก็คือการขายข้าวไม่ได้ราคาราคาข้าวที่ขายได้ไม่คุ้มทุนทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมายโดยเฉพาะปัญหาหนี้สินของชาวนา แนวคิดหลักประการหนึ่งของพรรคสร้างอนาคตไทยก็คือการพยายามแก้ปัญหาของชุมชนฐานรากทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่เกษตรกรจากชุมชนเมืองในพื้นที่ส่วนต่างๆของประเทศไทยเพื่อให้ทุกๆคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนรวมถึงโอกาสในการจำหน่ายผลผลิตในราคาที่เหมาะสมโดยการนำนวัตกรรมด้านการเงินมาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อเชื่อมโยงระหว่างชุมชนเมืองกับหมู่บ้านลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมให้กับคนในหมู่บ้านและเกษตรกร โดยในขณะนี้ได้มีการเดินหน้าเรื่องการสร้างต้นแบบระบบเหรียญดิจิทัลเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนจากชุมชนเมืองสู่หมู่บ้านโดยใช้แนวคิดในการสร้างเหรียญดิจิทัลและส่งเสริมแนวคิด Tokenization เพื่อแก้ปัญหานี้ โดยแนวความคิดนี้อาจจะเริ่มด้วยการตั้งกองทุนสร้างอนาคตชาวนา เพื่อทำการออกเหรียญดิจิทัลอาจจะใช้ชื่อว่าเหรียญสร้างอนาคตชาวนาแล้วเสนอขายให้กับผู้บริโภคโดยผู้ถือเหรียญสร้างอนาคตชาวนามีสิทธิ์ในการซื้อผลผลิตทางการเกษตรในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเพื่อสร้างแรงจูงใจในการลงทุนโดยหลังจากออกเหรียญขายให้กับผู้บริโภคในตลาดแรกแล้วอาจจะนำเหรียญนี้เข้าซื้อขายในตลาดรองเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและความน่าสนใจของเหรียญนี้ โดยเงินที่ระดมได้จากการขายเหรียญ รวมกับเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐในช่วงต้นสามารถนำไปชำระหนี้ชาวนาบางส่วน และนำไปพัฒนาวิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนา โดยจัดหาเครื่องจักรอุปกรณ์และปัจจัยเสริมอื่นๆเช่นยุ้งฉางเครื่องสีข้าวเครื่องบรรจุถุง ปุ๋ย ยาฆ่าแมลงรวมถึงการติดตั้งโซลาร์พาเนลและการนำเทคโนโลยีด้านการเกษตรอัจฉริยะมาใช้โดยมีจุดมุ่งหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดค่าใช้จ่ายและต้นทุนการผลิตของชาวนาและให้วิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนาเป็นผู้รับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาในราคาที่เหมาะสม จากนั้นวิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนาจะนำข้าวเปลือกมาสีเป็นข้าวสารบรรจุถุงและส่งไปวางขายที่ช่องทางการกระจายสินค้าของรัฐหรือความร่วมมือกับภาคเอกชนเช่นตามสาขาไปรษณีย์ร้านสะดวกซื้อตามปั๊มน้ำมันปตท.หรือบางจาก สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เป็นต้น โดยให้สิทธิผู้ถือเหรียญสามารถไปซื้อข้าวสารจากช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้ด้วย ด้วยกลไกนี้จะทำให้ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ราคาสูงขึ้น ในขณะที่ผู้บริโภคซื้อข้าวสารได้ถูกลง ส่วนต่างที่วิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนา ซื้อข้าวเปลือกจากชาวนา และขายข้าวสารให้กับผู้ถือเหรียญ สามารถนำกลับมาเข้ากองทุนสร้างอนาคตชาวนา เพื่อใช้เป็นค่าบริหารจัดการค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายระบบขนส่ง และตัวแทนจำหน่าย รวมถึงเป็นแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับชาวนา รวมถึงอาจจะสามารถจ่ายเป็นเงินปันผลคืนให้กับชาวนาได้ด้วย เมื่อชาวนาสามารถขายข้าวเปลือกได้ราคาสูงขึ้น ประสิทธิภาพการผลิตเพิ่มขึ้น และต้นทุนการผลิตลดลง ชาวนาก็จะมีเงินมาใช้หนี้ และแก้ไขปัญหาหนี้สินชาวนาได้อย่างยั่งยืน ไม่เป็นภาระการคลังของรัฐ และทำให้ชาวนาสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี แนวคิดที่นำเสนอนี้เป็นเพียงแนวคิดเบื้องต้น จำเป็นต้องมีการปรับและเพิ่มเติมในแง่มุมอื่นๆเพื่อความสมบูรณ์ โดยหวังว่าแนวความคิดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเงิน มาช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับชาวนา เป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาเกษตรกรและราคาพืชผลอื่นๆ เพราะการสร้างอนาคตชาวนาไทยเป็นส่วนสำคัญของการสร้างอนาคตไทย